หลังจากเราที่วางท่อไปแล้วนะครับ อันนี้เราจะมาเอาท่อลงในดินครับ เอาให้เสียว่าท้ายวิดีโอไปจะมาเจ้าเห็นแล้วพุ่นละเจ้าจะวางเลยมันจะเสียเปรียบเขาเนี่ย ดูจากหมวกแล้วน่าจะผ่านการทำงาน ตากแดดมาเยอะมากๆครับ
โอ้ยยังลืมว่าเขาห่ม ลืมว่าหมวกเขาห่ม หมวก20 บาทมันเกยไว้
ใส่กลุ่มโพดหมวกอะไร จนว่าบ่เหลือหยังเลยเว้ย
ปกติกับพ่อคอยได้ใช้
นี่ล่ะขี่รถไกลเขาว่าโอ้หมอนี่ก็เป็นเฮ็ดเบียกดีแถวตากแดดเขาที่ว่าตัวเนาะ
มาดูพนักงานตัวน้อยมาช่วยงานนะครับ ค่าจ้างกินทุเรียนไปแล้ว ใกล้เสร็จแล้วครับ อีก50 เมตร 80 เมตร
นี่อะไรเอ่ย
ไปไกลนี่หว่า
ไปกี้งามตัวไป ไปยิ่งอยู่อบต
ขอบพอดีเลย
ของสนามบอลเขาก็อยู่ หน้า
ฮอดบ่ ฮอดพอดีกันเนาะ
น้ำบ่ทันแห้งไอ้ทางนั้นก็ไปคอย
นี่ก็ไปสร้างเนาะคิด ไม่ไปเฮ็ดยศหดสวนหญ้าก็ดีเลยเนาะ
ไปแล้วครับว่าอย่างเป็นแล้ว เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้ว
งามบ่คิดแบบนี้เนาะ ไก่สองตัวนี่ หมุนรอบ
ทำการ
ทีมงานครับหันหน้ามาหันหน้ามา
มวยลายมากเลย มวยลายมากเลยทุกคนนะ
สนามแอนฟิวนี่แหละคิด ไปเตะบอลเนี่ย